สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรสาวิตรีประภาการนะคะ ตอนนี้ก็จะมาพา พี่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ใช้งานเครื่องตากแห้งอัตโนมัตินะคะ ที่ใช้พลังงานจาก solarcell ซึ่งทางโครงการของเราได้ทำการปรับปรุงให้ใช้งานได้ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะคะ โดยการเพิ่มแผง solarcell เพิ่มระบบ ตรวจจับอุณหภูมิและความชื้น เพื่อให้ระบบทำงานอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันโดยดรปัญญาค่ะ ดรปัญญาจะพาเรา ดูว่าระบบอัตโนมัติเนี้ยมีกลไกการทำงานภายในยังไงนะคะ แล้วเราก็เพิ่มพัดลมให้อีกนะคะ เพื่อระบายความชื้นให้ทัน เพราะว่าเดิมเนี่ยระบายความชื้นวัตถุดิบที่ตากไม่ได้ พอระบายไม่ได้ก็เกิดการดำนะคะ ตอนนี้เราจะแก้ปัญหาให้ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าตู้ทำงานยังไงนะคะ ใช่ค่ะ
ครับ ในตู้นี้นะครับมันเป็นตู้กันน้ำอันนี้ไม่ต้องกลัวเนาะ พอเปิดเข้ามานะครับเริ่มต้นเปิดเข้ามาข้างในปุ๊บเนี่ยพี่จะเห็นตัวเบรกเกอร์ทั้งหมด4ตัว นะครับเบรกเกอร์ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเบรกเกอร์ของ
โอเคครับ
solarcell
ครับ
ครับเบรกเกอร์ตัวที่2จะเป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่
ครับ
นะครับตัวที่3เนี่ยจะเป็นไฟ220โวลต์
ครับ
ครับตัวที่4นี้จะเป็นเบรกเกอร์พัดลม
เป็นของพัดลมนะฮะ
ครับทีนี้ถ้าจะเปิดระบบเนี่ยครับเราไล่เปิดทีละอันนะครับ เปิด solarcell ก่อน
เปิดแบตเตอรี่
แล้วก็เปิดแบตเตอรี่
เปิดไฟ 220
นะครับ เปิดไฟ 220 ตัวนี้ก็เป็น
แล้วต้องการใช้พัดลมก็เปิดพัดลม
ไฟพัดลม ใช่ครับ ทีนี้ในตู้เนี่ยจะมีอยู่อุปกรณ์ 2 ตัวนะครับ จะมีตัว charger แล้วก็มีตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ charger เนี่ยมันจะรับไฟจาก solarcell แล้วก็ชาร์จแบต
ครับ
รวมถึงจ่ายไฟให้อินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงจาก
ก็แปลงมา 220
ไฟ DC เป็น 220 ตรงนี้นะครับ โอเคแต่ว่าอันเนี้ยจะได้ยินเสียงพัดลมเพราะว่าตอนที่อินเวอร์เตอร์ทำงานเนี่ยมันร้อนพัดลมก็จะระบายความร้อนมานะครับ เนี่ยทีนี้ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับพี่มันจะมีสัญลักษณ์แผง solarcell แบตเตอรี่แล้วก็ไฟ
แบตเตอรี่แล้วก็ไฟ
นะครับถ้ามันมีลูกศรมาอย่างนี้แสดงว่า จากไฟจาก solarcell เนี่ยกำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่
นะครับ
นะครับแล้วก็ ถ้ามีลูกศรจากแบตเตอรี่มาที่หลอดไฟแสดงว่าตอนนี้ เรากำลังใช้ไฟจากแบตเตอรี่ด้วย
ครับ
นะครับคือถ้าขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้แสดงว่า มันทั้งชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วย
ใช้งานด้วยนะครับ
ครับ ทีนี้มาดูที่หน้าตู้ นะครับ ที่หน้าตู้เนี่ยจะมี temperature ตัววัดอุณหภูมิ2ตัวตัวข้างบนเนี่ยคือวัดอุณหภูมิข้างนอก
ครับ
ครับส่วนตัวข้างล่างเนี่ยจะวัดอุณหภูมิความชื้นข้างใน
อุณหภูมิข้างใน
นะครับส่วนสวิตช์ตัวนี้เนี่ยเป็นสวิตช์ควบคุมพัดลม นะครับเราจะให้ควบคุมแบบ auto ก็ได้
auto หรือ manual ก็ได้
ใช่ครับถ้าเราบิด manual ก็บิดมาที่ manual เลย อันนี้ก็จะเปิดตลอดเวลาไม่ได้ควบคุม auto
ทีนี้ไปดูพัดลมทำงาน
นะครับทีนี้ถ้าบิดมาที่ auto นะครับสิ่งที่เราจะสนใจก็คือว่า 1 เราสนใจอุณหภูมิข้างในเท่าไหร่
ครับ
ถ้าพี่ตั้งไว้ว่า ข้างในเราจะให้ ทำงานตอนที่ความชื้นมันมากกว่า 20 คือถ้าเราตากของแห้งไปเนี่ยความชื้นข้างในโรงเรียนมันจะสูง
อ่า
เราจะต้องดูดออก
ใช่
ดูดไปเรื่อยๆจนถึง
จนความชื้น
ความชื้นประมาณ 20% แล้วให้มันหยุดแสดงว่าของมันแห้งแล้ว ครับวิธีการตั้งคือพี่กดเซตตรงนี้ กดเซตตรงนี้ครับ กดไล่ไปจนถึง AL2 AL2 นะครับอันนี้มันจะไว้ควบคุมความชื้น
ครับ
AL2 ตอนเนี้ย ตัวเลขมันคือ 20
อ๋อนี่คือตั้งขึ้นตั้งลง
อันนี้คือตั้งความชื้นใช่ครับถ้าพี่อยากตั้งขึ้นก็กดขึ้นแล้วกดลง ครับกดขึ้นแล้วกดลงอันนี้ผมตั้งไว้ที่ 20ครับแต่
ครับ
พอตั้งเสร็จปุ๊บกดเซตครับ
พอเสร็จปุ๊บก็เซตเหมือนเดิม
กดเซตไปเรื่อยๆจนกลับมาที่หน้าปกติมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับ
พอมาที่
ส่วนตัววัดความชื้นกับอุณหภูมิข้างนอกนะครับอันนี้เราจะเอาไว้เปรียบเทียบกัน นะครับเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบไม่พอนะครับตัววัดความชื้นข้างนอกเนี่ยตัวนี้ผมทำไว้ให้อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือว่า ถ้าวันไหนเกิดความชื้นสูงหรือฝนตก ความชื้นตรงนี้ มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งผมจะตั้งไว้ว่าถ้ามันสูงเกิน 70 คือหมายถึงข้างนอกนะครับ
ข้างนอกเกิน70ก็ไม่จำเป็นต้องดูดพัดลมออกมา
ข้างนอกเกิน 70 ใช่ครับถ้าข้างนอกเกิน 70 ระบบจะตัดข้างใน
ตัดข้างในเลยครับ
เพราะว่าข้างนอกฝนตกมันชื้นมันดูดไม่ออกอยู่แล้ว
ชื้นอยู่แล้วดูดไม่ออกอยู่แล้ว
ใช่ครับทีนี้ถ้าความชื้นข้างนอกต่ำกว่า 70 ข้างในถึงจะทำงาน
อ่าครับ
ครับมันจะมีตัวเลข2อันเนาะอันนี้ผมตั้งไว้ให้ 70 องศา
70อ่าฮะ
ครับส่วนอันนี้แล้วแต่พี่เลยว่าของข้างใน
จะตั้งเท่าไหร่ มันจะแห้งสักเท่าไหร่
จะแห้งสักเท่าไหร่ครับส่วนอันนี้แค่เราตั้งเอาไว้ดูเฉยๆว่าวันไหนฝนตก
ครับ
วันไหนชื้นถ้าวันไหนชื้นมากๆก็ระบบก็ไม่ต้องทำงาน
ระบบไม่ทำงาน
เพราะว่าตากไปก็ดูดความชื้นไม่ออกใช่ครับ
ไม่มีประโยชน์
โอเคส่วนตัวนี้ไฟ2ดวงอันนี้เป็นไฟ220ครับส่วนนี้เป็นไฟพัดลม
อ่าครับ
ถ้าพัดลมติดเราจะเห็นว่าตอนนี้พัดลมไม่ติดเพราะว่า
ไม่
เนี่ยถ้าความชื้นข้างในความชื้นข้างในนะตอนนี้นะครับคือ 15.5% อุณหภูมิ
อ่า มันต้องมากกว่านี้
ใช่ครับอุณหภูมิข้างในคือ
66ละ
66.1 ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองจำลองให้ดู จะไปฉีดน้ำข้างในให้ดู ว่าถ้าฉีดน้ำแล้วเนี่ยอุณหภูมิเกิน 20% มาแล้วเนี่ยเราก็ให้พัดลมดูดแล้วมันจะค่อยๆลดลงมา
อืมครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวไปลองฉีดน้ำข้างในดูก่อน ส่วนความชื้นข้างนอกเนี่ยพี่อยากให้มันตัดที่เท่าไหร่เนาะ
อือฮึ
ที่กด ลูกศรเนี่ยลงกดค้างไว้เลย เนี่ยผมตั้งไว้80คือถ้าฝนตกอ่ะเกิน80แน่นอน ผมก็ตั้งไว้80เนี่ย แล้วก็ มันจะมีช่วงอันไอ้ตัวเลข70ไม่ต้องสนใจเนาะสนใจ80อย่างเดียว
ครับ
ถ้าเกิน80มันจะตัดระบบ
ก็คือไม่ทำงานละ
ใช่ ถ้าต่ำกว่า80มันก็ทำงานเรื่อยๆของมันใช่ครับถูก
ทำงานปกติ
นะอันนี้คือข้างนอกเอาไว้คุมเฉยๆ
ครับ คุมเฉยๆใช่
ใช่เอาไว้คุมเฉยส่วนข้างในก็ตัวนี้เลย อันนี้ก็20เนาะ
คุมเพื่อไม่ให้มันทำงานมากจนเกินไป เพราะถ้าเกิดมันฝนตกลงมาถ้าไม่มีข้างนอกข้างในมันก็ทำงานอยู่งั้นแหละ
ใช่วัน ใช่ใช่ถูกครับ อันนี้ตัดละ